สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ดูฝา Pcx 150 นะครับ เป็นฝาแท้ทำนะครับทำใบวาล์ว30 26 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาให้ดูกันว่าภายในเป็นอะไรบ้าง อันนี้เป็นงานที่ผมจะส่งใน Lazada นะครับ งานของผมจะใช้ ฝาแท้เสื้อแท้ ข้อแท้แทบทั้งหมดนะครับสำหรับงานของผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกันเลย ID เนี่ย ผมจะทำการ เชื่อม แล้วก็เจาะรูใหม่นะครับ ฝังทองเหลืองนะครับ อ่ะฝั่ง ID เนี่ย ผมจะทำการ เชื่อมใหม่ปิดรูใหม่ แล้วก็ฝังทองเหลืองทำให้หลอดตรงใหม่นะครับ เพราะว่า ความจริงแล้วเนี่ยฝา PCX มันสามารถทำได้เลยนะครับ ในเล้งระดับลูก 60 มิลนะครับ ใบ 30 26 เนี่ย มันสามารถใช้กระหลอดเดิมได้เลย แต่ทีนี้เนี่ย ระยะแลบ ที่อยู่ตรงกลางเนี่ย มัน มีค่อนข้างที่จะห่างน้อยนะครับ จะต้องทำให้เรากดบ่าเยอะ พอกดบ่าเยอะฝานี้ก็ต้องปาดเยอะนะครับ ข้อเสียของมันคือ โซ่มันจะมีการหย่อนนะครับ มีการหย่อนของมัน อ่ะแต่อันนี้ผมทำการ ย้าย หลอดขึ้นไปให้ นิดหนึ่งนะครับ ก็สามารถ มีระยะห่างอยู่ที่ 4.5 นะครับ ลูกค้าสามารถใช้แคมยก 6 ยก 6.5 ยก 7 ได้เต็มเหนียวเลยครับ ไม่ต้องกลัวเกี่ยวเฉียวชนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูกันก่อน อ่ะนี่นะครับ อันนี้เป็นตัววาล์ว30 26 นะครับ อ่ะก็นี่นะครับ สังเกตได้เลยว่าผมจะย้ายอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งผมจะใช้เป็นรูเดิมนะครับ แล้วก็ฝังทองเหลืองตันเจาะรูใหม่ให้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราดูกันนี่เลย ก็เพื่อความทน เพื่อลูกค้าใช้มีแคมยกโหดๆนะครับ ก็อัดได้เต็มเหนียวเลยครับ ส่วนหลังวาล์ว นี่นะครับ ลูกค้าจะเห็นรอยเดิมนะครับ อันนี้เป็นรอยเดิมของ ร่องเดิมมันนะครับ ผมเชื่อมเสร็จจะกัดเท่ากับรอยเดิมเลยนะครับ มันจะไม่ลึกจะไม่สูงเกินไปคือเท่า standard แล้วก็ ฝั่งนี้ที่มีขอบปกติเนี่ยสปริง PCX สปริงวาล์วมันจะเล็กนะครับ ผมได้ทำการกดหลังวาล์วให้มันสามารถใช้สปริงโซนิกได้ เพราะว่า ลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้สปริงโซนิกมากกว่านะครับ สปริงเดิมมันหายากก็ กดหลังวาล์วใช้สปริงแต่งอื่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ก็อันนี้ฝาแท้จะแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ก็ผมก็แถมให้ไปเลยสามารถเอาไปประกอบได้เลยนะครับ นี่นะครับสำหรับท่านที่สนใจ ส่งมาทำหรือ ต้องการซื้อขาดก็สามารถติดต่อในเพจได้นะครับหรือเบอร์โทรผมไลน์ผมสามารถ แล้วก็แชทผมสามารถทักเข้ามาได้เลยสามารถโทรเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ ถ้า สนใจจะส่งมาทำก็ได้นะครับเป็นฝา เดิมๆส่งมาทำนะครับ หรือว่าฝาที่ทำมาแล้วเดี๋ยวผมจะดูงานให้นะครับว่ามันสามารถซ่อมได้ไหม นี่นะครับก็ยังไงผมฝากฝา แท้พี่เฟกไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับอันนี้ ลูก60วาล์ว30 26นะครับเป็นหลอดตรงทองเหลือง แล้วก็เป็นบานเหนียวนะครับก็สามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะครับโอเคครับก็ผมฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ